มาสด้าสองสีอะไรอยากรู้ไหมจ๊ะ นี่คือสีกาแฟ ใส่นมสดเล็กน้อย <laughs> จริงๆ พี่ดูในเล่มแล้วมันลงอย่างนี้จริงๆ พี่น้องเชื่อไหม
เชื่อครับเชื่อ
เออมาสด้าสาม หนึ่งจุดสาม High Connect สีกาแฟใส่นมสดเล็กน้อย <laughs> ลูกค้าว่าไอ้ไอ้บอกว่าเจ้าไปปัวได้เลยแหละ <laughs> อ้าวอ้าวนะเบิ้งเลยครับ จะเป็นสีโอวัลตินก็ไม่ใช่ มันยังมันยังเข้มๆอยู่เนาะ
อืมไม่เข้มเข้ม
เออ
เหมือนกาแฟ
<laughs> เออเหมือนกาแฟเลยเอาดู เป็นเกียร์ออโต้ มาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้วัยรุ่นจ๋า สวยๆ เดิมๆ จากศูนย์ นะฟรีดาวน์ทุกอาชีพ ผ่อน สองพันแปดร้อย บาท จะถูกไปไหน ถูกอย่างนี้ต้องรถชนแน่เลย นี่เห็นไหม ทะเบียนชลบุรี
ชนจริง
<laughs> แต่รถไม่เคยเฉี่ยวชนนะจ๊ะ
ๆอ๋อ
รถเดิมๆวัยรุ่นจ๋า สวยๆกริบๆเลขไมล์ เจ็ดหมื่นกิโลเมตร อ่าเบิ้งเลขไมล์เลย เกียร์ออโต้ สวยสุดๆนะฟรีดาวน์ทุกอาชีพมาเลย นะมาเบิ้งของเครื่องครับ เครื่องเดิมๆหัวน็อตไม่ถอดสักตัวนะฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลยดูดิสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเครื่องพันสามโคตรนิ่มเลย โคตรนิ่มเลยเครื่อง น็อตไม่ขยับสักตัวฟรีดาวน์ทุกอาชีพ ตั้งแต่เมื่อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าผ่อน สองพันแปดร้อย บาทอ่า สองพันแปดร้อย บาท หลังจากสงกรานต์ไปแล้ว เมื่อบ้านกลับมาจากสงกรานต์ไปเที่ยวกลับมาจากสงกรานต์เล่นนุ่งเล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว ไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่ หกพัน บาทตลอดสัญญา นะผู้ใดมักโปรโมชั่นนี่พิมพ์คำว่าสุดสุดสุดกับไอ้เสมแล้วแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ว่าไงวัยรุ่นจ๋า